วันนี้ท้องฟ้าสดใสจังเลย ดีใจจังที่ได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆอีก ผมเด็กชายปัญญาครับ แม่บอกว่าผมซนมาก ก็คงจะจริงครับ เพราะเมื่อหลายเดือนก่อน วันที่ผมต้องเข้ามาที่โรงพยาบาล ก็เพราะอุบัติเหตุจากความซนนี่แหละ ทำให้ผมเจ็บมากมากที่สุดเลยครับ ผมมานอนรออยู่หลายวัน แต่ผมเก่งนะครับ อดทนได้ กลับกัน แม่นี่สิ น้ำตาท่วมเลย แต่ขอสารภาพเลยครับ ว่าผมกลัวเข็มมาก
โอเคจ้ะพ่อหนุ่มน้อย เจาะเลือด เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ เจ็บแค่นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่เข็มยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แม่จ๋าช่วยปันด้วย
โอ้
เป็นลูกผู้ชายไม่กลัวเข็มนะลูก
นางฟ้าใจดีและมือเบามากและจะไม่ทำให้ปันเจ็บนะจ๊ะนิดเดียวนะ
ไม่เจ็บครับ
ไม่ต้องมองเข็มหันไปมองคุณแม่สิหันไปมองคุณแม่ โอเค
แม่ครับ ปันนอนรอมาหลายวันแล้วนะ
เดี๋ยวหมอเขารักษาเสร็จ ปันจะได้กลับบ้านเลยนะลูก อดทนหน่อยนะ
ปันเจ็บไปทั้งตัว เมื่อไหร่จะหายสักที
เดี๋ยวหายนะลูก คุณเก่ง คุณหมอคะ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ใช่ปัญหา เท่าไหร่เท่ากันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหมอก็ประสานไปที่สภากาชาดแล้วนะคะ แต่หมู่เลือดของน้องเนี่ยเป็นหมู่เลือดที่หายากค่ะ พวกเราทุกคนพยายามเต็มที่อยู่นะคะ
ตั้งแต่เรามาที่เนี่ยก็ตั้งหลายวันแล้วนะคะ เราก็ได้แต่รอรอรอ คุณหมอไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่หรอกค่ะ
คือหมอเข้าใจค่ะคุณแม่ หมอเข้าใจจริงๆ
แม่โวยหนักมาก
หมอก็อยากให้น้องได้เลือดเร็วที่สุดเหมือนกันค่ะ
แกล้งหลับดีกว่า
อดทนแป๊บนึงนะคะ
เห็นหน้าพี่หมอก็เดาได้ อาการผมคงไม่เบา อะไรซะอีกล่ะ คงหาเลือดไม่ได้แน่ๆ อยากจะบอกว่าผมทนได้ครับ ผมไหว นอนดูแม่ร้องไห้จนผมเพลียเลย แม่นะแม่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ บ่อน้ำตาตื้นจัง
คุณแม่คะ เรื่อง เลือดของน้องปันนะคะ เรามีข่าวดีค่ะคุณแม่ เราหาเลือดให้น้องปันได้แล้วค่ะ น้องปันกำลังจะได้รับเลือดแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ขอบคุณมากนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สบายใจแล้วนะคะ
ว่าไงคนเก่งของพี่หมอ ปัญญาเป็นไงบ้างครับ
เห็นหน้าพี่หมอปุ๊บ ปันก็ดีขึ้นปั๊บเลยครับ
อืมปากหวานขนาดนี้หายดีแล้วแน่ๆเก่งมากเลยครับ
มาให้แม่กอดทีนึง เก่งมากเลยลูก
แม่ปันหายปวดแล้วครับ
เก่งมากเลยคนเก่งของแม่
ครับ แม่ให้ผมอัดคลิปเพื่อขอบคุณคนใจดีที่ไปบริจาคเลือด
ผมเด็กชายปัญญานะครับ ผมอยากจะขอบคุณ ผู้ใจบุญทุกคน
จนทำให้เด็กน้อยอย่างผม
ที่มาบริจาคเลือด
กลับมาหายดีอีกครั้ง
เลือดของพี่ทุกคน
ปัน ไปกันเถอะลูก
ครับแม่ เดี๋ยวแวะไปหาพี่หมอด้วยนะ
ได้ค่ะ
แม่กับพี่หมอบอกกับผมว่าการให้คือสิ่งดี ผมเชื่อหมดใจเลยครับเพราะผมก็เคยเป็นผู้รอรับการให้
ขอเชิญร่วมบริจาคเนื่องในวันอานันต์นะครับสนใจไหมครับบริจาคไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอเชิญร่วมบริจาคนะครับขอเชิญร่วมบริจาค
วันนี้ผมมีโอกาสแล้วครับที่จะเป็นคนให้บ้างดีใจมากๆเลยครับ
สนใจไหมครับขอเชิญร่วมบริจาคกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ที่ยิ่งใหญ่ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตหรือบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นน้ำใจสร้างกุศลเพราะการให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ต่อชีวิต
ร่วมบริจาคในกิจกรรมวันอนันทมหิดล รายได้นำไปสนับสนุนมูลนิธิอานันทมหิดลและมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยรวมทั้งยังนำไปช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธและผู้ป่วยยากไร้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย